นี่ครับพี่ๆเขาตอกไปทำอะไรในนั้น เฮ้ยพวกเราจะขายกาแฟดิซื้อกาแฟปะ ดูเย็นเหรอในนั้นอ่ะ มันเย็นไง หรือยังไง อาการมันเป็นยังไง บอกมามีจะอยู่ในนี้แล้ว
พัดลมไง
อันนี้ออกมาข้างนอกนะพี่ๆ เฮ้ย คือสีดีว่ะ มองหน้าแม่ <laughs> ซื้อน้ำให้กินนะ ซื้อน้ำให้บักหลานะ คือเจ้าของร้านสาวสวยไงก็เลยนั่งเฝ้าเลย พอตอกจะขายกาแฟนะพี่ๆ คือพี่เจ้าของร้านก็คือข้าวตอกชอบอยู่นี่เลย อยู่นี่เลยข้าวตอกชอบ ว้าย อย่าแท้กระติกพี่เขานะ อยู่อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้ได้ทั้งวันอยู่ไหมล่ะข้าวตอก
มองอะไร
มองลงเจอชอบเลยอ่ะ ชอบแล้วเนอะพี่น้องเอ้ย มันร้อนอ่ะเนี่ย กินน้ำยัง เราออกไปข้างนอกทุกครั้งนะพี่ๆเราจะพกน้ำ พกถ้วยพกกระติกน้ำน้ำแข็ง ให้น้องตลอดพกนมด้วยตลอดเราจะพกติดตัวตลอดแต่ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะครับเราจะเอาไว้ที่รถตลอดทุกครั้งเลยไปเร็วไปเร็ว
เปลี่ยนเสื้อ
ว้ายมานี่มานี่
กลับบ้านนอนง่วงแล้วบอกง่วง
อันนี้หลังร้านป๊าป๊านะพี่ๆ
ไปดูร้านป้าป๋า
อันนี้น้องอยู่หน้าร้านป๊าป๊า นี่ เนี่ยคือร้านอันนี้คือร้านป๊าป๊านะพี่ๆป๊าป๊าเปิดร้านขายพิซซ่า นี่เขาตอกก็จะอยู่เชือกแม่เขาจับไว้ตลอดนะพี่ๆไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อย ยังจับยังจับ พี่ FC ที่อยู่แถวลพบุรีใครผ่านไปผ่านมา อ่างซับเหล็กนะพี่ๆแวะได้ ร้านป๊าป๊าอยู่แถวนี้ครับ คือตอกแตกมองไงมองยี่หมูเหรอ เอามา
อะไรเขาตอก
เฮ้ย ลาดมเนี่ย
สั่งไว้สิ
ใช่ไหมน่ะใช่รถเราไหมน่ะ
เอาตังค์คืนอย่าลืม จะหลับแล้วเนี่ย
ไปดูนี่ป้าหมูซื้ออะไรมาไปถามดูดิ ไปถามดูดิ
ไม่ได้ไปทางนู้นนานตรง กอ